เออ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 ไอ ฝ่ายยายเท้าเจ้าตำราเออเราไม่มัวรอช้าเลยอยู่รำไร ฮัลลุกจัดแจงละแต่งกาย เออเราไม่มัวช้าทีละเพราะต้องรีบไป พอลงจากบ้านรีบเดินมาพร้อมด้วยเครื่องยุกยากระเป๋าใหญ่ พอได้เครื่องยารีบโอกกาก โอ้ยลืมห่อหมากกระไปก็ไม่ได้โอ้ยยายน่ะรีบไปหน่อยลืมห่อหมากซะแล้วเออเอาอย่างนี้นะพ่อนะเดี๋ยวรอยายไปเอาห่อหมากสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเออรอยายแป๊บเดียวจ้ะ พอได้ห่อหมากเนาะกันเสร็จสับพระกล่าวขึ้นรถผับนะจะรีบไป พอถึงบ้านแม่หนิงด้วยทันทีรีบกระวาดกระวีระทำวุ่นวายเข้าไปรู้ไปคลำก็ว่าเรือนทองเข้าไปรู้ไปคลำก็ว่าเรือนทองกำลังแม่หนิงร้องว่าห่มไห้โอ้ใจเย็นเย็นละนะแม่งามงอน อ้าวใจเย็นเย็นละนะแม่งามงอนว่ายกครัวเสียก่อนระคงไม่เป็นไรโอ้ยายน่ะเป็นหมอโบราณ
อ๋อยังมีค่าครูอีก
จ้ามันต้องมีค่าครูของยาย
เอ อคุณพี่คุณป้าคุณน้าคนไหนเนาะเนี่ย
เออ เออเอาค่าครูมาให้ยายไม่แพงหรอก
จ้ะ เอาค่าครูมาใส่ให้หมอตำแยหน่อยจ้า
ค่าครูหกสลึง
โอ้คุณพี่คุณน้าคุณอาคนไหนก็ได้
เออ จ้า
จ้า
อ้าวเอาค่าครูมาให้ยาย
เอาค่าครูมาใส่ให้หมอตำแยหน่อยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
จ้า เงินค่าครูละไม่กี่บาทอ่ะหกสลึงนั้นขาดละเสียก็ไม่ได้ว่าตักน้ำหนึ่งขันละเอามาพอเหมาะ ตักน้ำหนึ่งขันละเอามาพอเหมาะจะทำน้ำมนต์สะดอกนะให้คลอดง่ายเออให้ลูกตกแล้วก็ว่ารกตามเอ้าให้ลูกตกแล้วก็ว่ารกตามละไม่ให้เจ็บละให้ช้ำซึ่งภายในอาเริกงามยามดีเป็นสีชัยอาคงได้ลูกชายละงามโสภาเอ่ยเออใจเย็นๆนะแม่เนียงขอเวลายายคำทำน้ำมนต์แป๊บเดียวนะจ๊ะเออประเดี๋ยวก็คลอดแล้วใจเย็นๆเออใจเย็นๆจ้ะจ้ะเดี๋ยวยายทำน้ำมนต์ก่อนนะจ๊ะ เออ ง อาย สุดสงสารมารดา เสียยิ่งนัก เมื่อจะคลอดลูกรัก สุดสงสาร น้ำตารัง ไรรอง ทรมาน เสียวสถาน เจ็บท้อง ร้องคร่ำ ครวญ ให้เจ็บหน่วงทวงเหน็บ เจ็บท้อง น้อย หน้าก็มอยคิ้วขมวดปวดปานเนอ ปวนใจของแม่แทบจะแยกแตกเร่รวน เอ่ยให้โหยหวนแสนระเยียเพรียง คำรัง เริกก็งามยามก็ดี เสีย ประเสริฐได้กำเนิดเกิดก่อ พ่อนาค ควัน บังเกิดเป็นลมกำมัชวาดมาพาดเนอ อยู่โรมรัน เอ่ยหันเอาศีรษะของพ่อนาคนั้น ลงสู่เบื้องต่ำคระมาม ร้อง อ้าวคลอดไม่ได้ซะแล้วโอ้ยังขาดอะไรเลยเนี่ยฮะไม่มีค่าครูคลอดไม่ได้แตรวงบอก
เออไม่มีค่ากำนนแตร
ไม่มีค่ากำนนแตรทำยังไงล่ะคะเนี่ย
ทำยังไงทีนี้
ต้องหาค่ากำนนไปให้แตร
ก็คลอดไม่ได้ เอ
เพราะว่าตอน้นี้ขาด
ยแม่หนิงจ๋าไม่ได้ยกครูแต่วง
ยกครูให้แตรก่อน
เลยคลอดไม่ได้ซะแล้วทีนี้ โอ้ย
<laughs>
อันนั้นอันนั้นคนละ คนละอย่างอันนี้อันนี้แตรคลอดลูก <laughs> เออนี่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 
ค่ะ ค่ะเชิญคุณแม่เลยค่ะเออ ค่ะโอ้ยคลอดไม่ได้
คลอดไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ค่ากำนนแตร
เออ ยังไม่ได้ใส่ค่ากำนน
จ้า จ้า
โอ้เอาละเอาละทีนี้ใส่ค่ากำนนแล้ว
โอ้สาธุเรียบร้อยแล้วคราวนี้
สาธุสาธุจะได้คลอดง่ายๆนะคะ โอ้อ้าวคลอดแล้วคลอดแล้วโอ้ เออคลอดง่ายๆนะแม่เนียงเออยายทำน้ำมนต์แล้วคลอดง่ายๆนะจ๊ะเออ
โอ้โห
โอ้ยร้องใหญ่เลยนะคะโอ้ยคลอดมาแล้ว
คลอดมาทีเดียวห้าคนเลย
โอ้ยคลอดมาห้าคนเลยนะคะโอ้ยวันนี้คลอดง่ายนะเนี่ย
คลอดง่าย
ค่ะ
จ้ะ